คุณพ่อของนางเอกสาวหน้าหวานเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ต้องบอกเลยค่ะว่าประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงไม่น้อย มีความสามารถทั้งนักแสดงนักร้องพิธีกรรายการ เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในวงการถึง สิบ ปี พอได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันเธอนั้นเป็นนักแสดงภายใต้สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม นอกจากในเรื่องการทำงานแล้วในเรื่องการเรียนก็ไม่ธรรมดา เพราะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทั้งสองด้าน เธอนั้นได้ศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ และเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งสวยและก็เก่งสำหรับทางด้านของไอซ์ปรีชญา เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงและโด่งดังมีชื่อเสียง จากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง เอ็ม ที เอ็ม เออรักเออเรอ หรือได้ว่านี่เป็นการแจ้งเกิดของเธออย่างเต็มตัวในวงการบันเทิงไทย ในความสามารถที่โดดเด่นของเธอก็ได้รับโอกาสต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์อย่างเรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหน น้ำตากามเทพ พยากรณ์ซ่อนรัก รักนิรันดร์จันทรา และยังมีผลงานทางด้านการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง ผลงานการร้องเพลง ละครซิทคอม ซีรีส์ และเป็นพิธีกรรายการและเข้าประกวดร้องเพลง ถือได้ว่าบทบาทในวงการบันเทิงของเธอนั้นมีมากมาย และเจ้าตัวเองก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่คุณภาพครับจริงๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าใครได้ติดตามเธอจะได้เห็นว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆ และเธอก็เคยคว้ารางวัลตุ๊กตาเงิน ร่วมหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาครองมากมาย เนื่องจากความขยันและความตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อดูแลครอบครัว ทำให้ครอบครัวสุขสบาย แน่นอนค่ะว่าใครได้ติดตามจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของเธอกับพ่อแม่อยู่เสมอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูความน่ารักกับเธอ และคุณพ่อที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นมีอายุถึง เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว แต่ว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอย่างมาก เพราะว่ารูปร่างหน้าตายังคงหล่อและมีเสน่ห์ เรียกได้ว่าราวกับเป็นพี่ชายน้องชายกันเลยก็ได้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปดูภาพกันเลยค่ะ